มีเห็ดหม้อกระปูบ่อายา
อืมซื้อกระปูยายแหล่นะ
บีบตำให้มันแหลกแล้วก็บีบ
ตำบีบเอาน้ำมันน่ะเอาแต่น้ำมัน
บีบเอาน้ำมัน บ่บีบเอาแต่น้ำมัน
เออแล้วก็เอาไปคั่วใส่
อ๋อ
ผักหอมผักหยัง
อืม บ่บ่ต้องยัดใส่นั่นเลยเนาะตะกี้ให้มันยัดเนาะเอ้ยายา
แล้วแต่อยากยัดก็ได้
อืม นี่แหละเขาถ่ายลงแบบนี้แหละเออ
นี่บ่ได้เฮ็ด
อายา เจ้าถ่ายลง พวกที่หมู่ในใน YouTube นะ โอ้ยมันมันอายา
อืมอืมของค่ะ
เจ้าก็สิยัดใส่แน่
ไม่ได้ยัดเอาลงเลยหม้อเลย
โอ้เอาลงน้ำหมอเลย
ที่จริงเขาก็
เหยื่อเหยื่อมันก็สิไปถึกนะ
อันนี้บ่เอาแล้วอันนี้ไม่เอาเนี่ยมันแข็ง
บ่
เอาแต่น้ำมันตำเอาน้ำมัน
อือเอาแต่น้ำอันนี้
อืมน้ำปู
โอ้นี่อาหารอีสานอันชั้นเลิศเด้อพี่น้อง
<laughs>
นี่จะยาเห็ด เก็บ พระเจ้าก็เฮ็ดคือเจ้านี่แหละเอ้ย ที่เขาเฮ็ดก็เฮ็ดคือเจ้านี่แหละ อันนี้ก็ตำเอาอีกน้ำหนึ่งบ่
เออมันเป็นน้ำมันอันนี้ก็เนี่ยก็น้ำแล้ว
ตำให้แหลกๆแล้วก็บีบเอาน้ำมันพี่น้อง เป็นตาแซ่บเด้อาหารชั้นเลิศบ้านข่อย อาหารชั้นเลิศนครพนมเด้
จะเบิ่งถ่ายเอามันมันเนี่ยมันปูมันเนี่ยฮะ
บ่ค่อยดังค่อยกัน บ่ค่อยดังค่อยก็เอาเงินมาให้อาย่าเลย
ปูนา
ปูนา
เอ้า มากับใครอ่ะ
โอ้ยกลับแล้วคุณน่ามากับ
ฮะ มากับใคร
มากับตา
<laughs> มากับตาเหรอ
นี่แหละโอ้ขอบขนาดพี่น้องเอ้ยบุญนะ สองนาทีเลย
หาไม่เอาแมงเรืองตอมแล้วแมลงวันตอมแล้วไม่กินเด้อ
อืมโหลดก็ใส่บ่ได้
ทิ้งเลยทิ้งขยะแล้วเอาทิ้งขยะหน่อยแล้ว
ไปสุดนี้เลยบ่อายา ไปสุดนี้บ่
เออ <laughs> เอาทิ้งขยะเลยทิ้งขยะนั่นนั่นนั่นขยะนะ
น้องเนี่ยขยะอยู่นี่ เอาไปเล่นแล้วบาทที่นี่ เอาไปเล่นที่ได้แบบ สองนาที เอาสามนาทีพอ เดี๋ยวจะยาก็บีบเอาน้ำตรงนี้เอาน้ำเปล่าใส่เออลืมบอกเขา
อืม
นี่เอาน้ำเปล่าใส่เด้อพี่น้อง
อืมตามเอาน้ำใส่
น้ำเปล่า ใส่นี่บ่อายา
แต่นี่แหละแล้วก็ไปบีบเอาเลย
อ๋อใส่นี่ เดี๋ยวเด้อ
ก็ตักบีบเอาน้ำมันเลย
บ่ถ่ายเอาหน้าไอ้ยาเอาแต่เอาแต่กระปู
<laughs>
จะสามนาทีสี่นาที คักขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ กระปูเพิ่นก็บ่ได้ล้างมาเด้ไทยอะนะ
บ่
เออไทยลาวอะค่อยไปริมโขงอะเอ้ย
ไม่ล้างแล้วเขามาล้างเอง
ก็เจ้าเออมาล้างอีก
ล้างกระต่ายเหรอวะ
บ่โอ้ก็เจ้าก็เอามาค่าขี้ดินเลยบ่เนาะ
เออ ล้างขี้ดินนั่นแหละเออ
อันนี้จะเอามาแต่ตลาดลาวบ่
บ่นี่ซื้อยายแหล่มาขายนะไอ้ปีมันขายยังอยู่ได้สองสามถุงพอ
โอ้บ่ บ่เออเดี๋ยวค่อยสิเอาไปซื้อกับมันก่อน
ไปเบิ่งน้องยังอยู่บ่
จบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้องนี่กำลังสิบีบจะยากำลังสิ สำเร็จแล้วเบิ่งบีบจะข้าวเด้อเออ ถ้าขนาดเพิ่นนะ เอาแต่น้ำมันก็นัวแล้วเนาะยา
อืม